สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล1อนุบาล2และอนุบาล3ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอครูก๊อตนะครับในวิชานะครับกิจกรรมกลางแจ้งนะครับวันนี้นะครับครูก็จะพานะครับนักเรียนมาทำกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการกระโดดนะครับคือวิธีการกระโดดที่ถูกต้องนะครับ ครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนนะครับการเล่นเครื่องเล่นสนามที่ถูกต้องไปนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมนะครับในการกระโดดนะครับเราก็มาวอร์มมันก่อนนะครับสัก4ท่านะครับท่าแรกนะครับให้นักเรียนยืดไปข้างหน้านะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนักเรียนยืดไปทางซ้ายนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับยืดไปด้านขวานะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับคราวนี้ยืดไปด้านล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปนะครับหมุนสะเอวนะครับเริ่มจากหมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับหมุนไปด้านขวานะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปหมุนหัวเข่านะครับหมุนไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับหมุนไปด้านขวานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปนะครับนักเรียนวิ่งอยู่กับที่นะครับแล้วนับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ครูจะมาพูดถึงเทคนิคการกระโดดนะครับครูจะกระโดดให้เรียนดูก่อนครั้งหนึ่งนะครับใกล้ๆนะครับมันจะไม่กระโดดไกลนะครับ เทคนิคการกระโดดที่ดีนะครับก็คือเราสมควรที่จะมีแรงรับนะครับก็คือ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับให้นักเรียนเวลานักเรียนกระโดดนะครับเวลานักเรียนลงนะครับไปปุ๊บนะครับนักเรียนต้องงอเข่าด้วยนะครับ นะครับนี่คือท่าที่ถูกต้องนะครับ นี่มาดูท่าที่ผิดกันนะครับนักเรียนห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับท่านี้ครูขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับก็คือกระโดดนะครับแล้วก็ให้ตัวเองตัวตรงนะครับเพราะมันจะนะครับไปทำลายนะครับส่วนเข่าของนักเรียนนะครับก็คือเราจะเจ็บบาดเจ็บนั่นเองนะครับนักเรียน ครับดูนะครับแต่นักเรียนห้ามทำตามนะครับท่านี้นะครับดูนะครับ นะครับ นะครับถ้าเรากระโดดแล้วนะครับเราไม่งอเข่านะครับ ขาของเราเข่าของเรานะครับก็จะรับน้ำหนักตัวเราไปเต็มๆเลยนะครับ การที่นักเรียนจะกระโดดนะครับ ที่ถูกต้องนะครับไม่ว่านักเรียนจะมีการกระโดดเล่นกันนะครับกระโดดนะครับเพื่อ ข้ามสิ่งของต่างๆนะครับเมื่อนักเรียนกระโดดนะครับให้นักเรียนนะครับงอเข่าเล็กน้อยนะครับ นะครับเวลาลงนะครับก็งอเข่านะครับ นี่นะครับนะครับขาของเรานะครับจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักตัวเยอะไปนะครับ วันนี้นะครับครูก็นะครับให้นักเรียนนะครับ อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ทุกคนนะครับ กระโดดนะครับ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ครูดูนะครับให้ส่งในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ